สาม คำนี้ วินมีไหม?
ครบสรุป เอ่อ ของผมเหรอ ของผมอาจจะไม่ได้เป็น keyword นะครับ แต่ว่า
อืม
เอาจริงที่ผมเริ่มคิดถึงคำถามในตอนแรกอะ เพราะว่าผมไปเห็นจากช่องของยูทูบเบอร์ เอ๊ย เขาก็เป็น เอ่อ businessman นั่นแหละ ชื่อว่า Dan Lok ไม่แน่ใจว่าพี่เคยได้ยินไหมครับ
อืม
ซึ่ง
Don't think so.
เอ่อ ผมชอบมากเลยเขาบอก ที่เขาแบบบอก เขาบอกเขาเคยแชร์ของเขาอะครับ บอกว่า เอ่อ ถ้าในวัน funeral เขาเนี่ย เขาแบบ เขาจะรู้สึกแบบ happy มาก ถ้าเกิดแบบมีคนมาบอกหน้าหลุมศพ แล้วบอกว่าแบบ เฮ้ย this man changed my life
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นน่ะมาครับ ผมรู้สึกว่าแบบผมไม่เคยคิดอย่างอื่นเลย ผมแค่ชอบคำนั้นน่ะแบบ เฮ้ย this man changed my life ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมได้มาทำ YouTube แล้วมันเกี่ยวกับ self development money management ที่หวังว่ามันจะสามารถทำให้ เอ่อ ชีวิตของคนที่ได้มาดูเนี่ยดีขึ้น แม้จะนิดหนึ่งอะ แต่ถ้าเขาดีขึ้นนะครับ แล้วชีวิตเขาเปลี่ยนอะ มันจะรู้สึกแบบ fulfill มากเลยอะครับ ถ้าแบบในวัน ในงานศพมีคนบอกว่า เฮ้ย ผมได้เปลี่ยนชีวิตเขาแล้วอะ ใช่ เหมือนกับ เหมือนสิ่งที่แบบว่า ถ้าส่วนตัวผมนะ อันนี้ผม ผม ผมสามารถบอกได้เลยว่าที่ผม เอ่อ หันมาแบบ เฮ้ย เรียนรู้เรื่องของการ money management เร็ว เร็ว หรือว่ามาเรียนรู้เรื่องของ เอ่อ การพัฒนาตัวเอง หรือว่าอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบคุณพ่อ อืม ใช่ เพราะพ่อก็คือคนที่สอนให้ผมเป็นผมทุกวันนี้ คือพ่อก็คือคนที่ เหมือนเกาะ เอ่อ มันจะมีแบบเวลาเราเกิดมาครับ แบบช่วงหนึ่งอะ เหมือนพ่อแม่ก็จะแค่ เอ่อ แบบไม่ได้สอนอะไรเรามากเกี่ยวกับชีวิตอะ แค่แบบเล่นกับเรา แต่พอเริ่มสอนแล้วอะ มัน twist เลยอะ แบบชีวิตเปลี่ยนเลย แล้วก็บวกกับคนอื่นๆ idol หนึ่งที่เห็นใน YouTube อืม เราเลยรู้สึกว่าเราอยากเป็น inspiration หรืออยากเป็นคนคนนั้นอะ ให้ใครบางคนได้บ้าง ใช่
Okay. I can see it in your eyes.
<chuckles>
<laughs> เออ ไม่รู้คนอื่นเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ ลอง ลองจ้องไปที่ตาวินดูเมื่อกี้เราก็จะรู้ จะรู้สึก touch ได้นะคะ เอ่อก็
อืม
yes just define your I am then and you will be on the track.
ได้ครับ ได้ครับ แล้วก็ต้อง
<chuckles>
ต้อง ต้องก้าวจาก safe zone แล้วต้องก้าวไปต่อนะครับ ของผมตอนนี้ต้องก้าวไปต่อ ไม่ให้ก้าวแล้วก็ดึงกลับ <chuckles>
ทำใจไว้เลยว่ามันจะอึดอัด ๆ หน่อย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติ
<chuckles>
มันคือเรื่องธรรมชาติ
อืม
เวลายูจะมีกล้ามเพิ่มมากขึ้น ยูยกเวต มันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วเป็นธรรมดา
อืม
มันถึงจะกล้ามขึ้น อืม
ได้ครับ เตรียมตัวแล้วครับ ต้องเตรียมใจแล้วครับ เตรียมตัวเดี๋ยวไม่พอ
<chuckles>
ต้องเตรียมใจด้วย
เออ If you have a a strong enough reason, you will know why you need to step out. ถ้ามีเหตุผลที่ชัดพอ
อืม
you know
อา ไอ้ ไอ้
เราก็จะรู้ว่าเราจะทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร
อืม